ขนมไทยไร้เทียมทาน หนูจ๋าเปิดบทนี้ อ่านดูซีมีอะไร หนูเปียกปูนนำเรื่องไว้ ขนมไทยไทยมีมากหลาย แทรกความคิดความพอดี สามัคคีทั้งหญิงชาย ความประณีตจงใจหมาย เห็นคุณค่าภูมิปัญญาไทย เด็กหญิงตัวป้อมเดินหน้ามุ่ยเข้ามากระแทกตัวนั่งบนตั่งใกล้ยาย ยายปูนเปียกปูนเปียก เอ้า ยายขนมเปียกปูน เสียงเอะอะเฮฮาดังมาจากกลุ่มพี่น้องซึ่งกำลังล้อเลียนใครคนหนึ่งอยู่นั้น ทำให้ยายที่กำลังนั่งปอกกล้วยอยู่บนตั่งใหญ่หน้าครัวหลังบ้านถึงกับอมยิ้ม เพราะคาดเดาเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดต่อไปได้ แล้วก็เป็นจริงดังที่ยายคิด เด็กหญิงตัวป้อมเดินหน้ามุ่ยเข้ามา กระแทกตัวนั่งบนตั่งใกล้ยาย กอดอกนิ่งเฉย ยายไม่ทัก ปล่อยให้หลานอารมณ์ดีก่อน เดี๋ยวคงพูดเอง ทำไมคุณยายไม่ตั้งชื่อปูนเป็นอย่างอื่นล่ะคะ มีแต่คนล้อว่าเป็นขนมเปียกปูน ท่าทางหลานสาวกระฟัดกระเฟียด อ้าว ปูนเองก็ชอบกินขนมเปียกปูนด้วยไม่ใช่หรือ พี่ๆเขาล้อก็เพราะรัก แหย่เรื่องอื่นปูนก็ไม่โกรธ เขาคงไม่สนุก แต่พอแหย่อย่างนี้ยิ่งปูนโกรธเขาก็ยิ่งสนุกกัน คิดดูให้ดีสิ ชื่อปูนน่ะมีอยู่ในวิชาเรียนด้วยนะ นึกออกไหม อ๋อ คราวนี้เสียงหลานสาวดีขึ้น คุณยายหมายถึงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ ใช่แล้ว คนไทยเป็นชาติที่รักสวยรักงาม ต้องประดิษฐ์ประดอยตกแต่งของกินให้ดูสุทั้งสวยงามและน่ากินด้วย ขนมเปียกปูนเมื่อกวนจนเหนียวได้ที่แล้วเทใส่ถาด พอขนมเย็นก็ตัดเป็นชิ้นๆ แทนที่จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ทะแยงเสียหน่อยดูสวยขึ้น คนเลยเรียกติดปากเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ดีออกใช่ไหม ตอนท้ายยายทำเสียงล้อเลียนทำให้สีหน้าของปูนดีขึ้น ยังไม่ทันที่ยายหลานจะคุยต่อ เด็กกลุ่มหนึ่งทั้งชายและหญิงก็วิ่งกรูกันเข้ามาห้อมล้อมยาย ขนมเปียกปูนสีเขียว โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาว คุณยายคะ มีขนมอะไรกินบ้างคะ คุณยายครับ พวกเราหิวแสบท้องกันแล้วครับ ล้อเล่นกันจนหิวแล้วสิ ยายพูดพลางเลื่อนถาดที่มีขนมห่อใบตอง กลัดไม้กลัดหลายห่อ มาวางไว้ตรงหน้าหลานๆ เอ้า ใครจะกินอะไรก็เลือกเอาเอง ไปล้างมือเสียก่อนนะ เมื่อเด็กๆล้างมือแล้ว หลานชายคนโตก็ดึงไม้กลัดออก เปิดขนมห่อแรก พอเห็นขนม ทุกคนหัวเราะกันดังลั่น โดยเฉพาะปูนเสียงดังกว่าคนอื่น ขนมเปียกปูน เป็นไงล่ะ ล้อเขาดีนัก เลยต้องมากินขนมเปียกปูน ยายทำเสียงค่อนขอด พลางอมยิ้ม ขนมเปียกปูนสีเขียว โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาว หอมกลิ่นใบเตยอ่อนๆ ชวนให้น่ากิน เปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอย่างนี้ คุณยายใส่สีหรือครับ เป้งหลานคนโตถาม ใส่จ้ะ ยายใช้ใบเตยคั้นกับน้ำ จึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียว ขนมไทยแท้แต่โบราณ เขาไม่ใช้สีวิทยาศาสตร์หรอกจ้า ใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย แต่ก่อนขนมเปียกปูนเขาใช้กาบมะพร้าวเผาให้ดำไหม้ โขลกให้ละเอียด ใส่น้ำลงไปแล้วกรองเอากากทิ้ง ก็ได้น้ำสีดำใสมากวนขนม ทั้งยังหอมกลิ่นไหม้อ่อนๆด้วย ส่วนขนมอื่น ถ้าจะให้เป็นสีฟ้า เขาใช้ดอกอัญชัน ถ้าบีบมะนาวลงไป สีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง หากต้องการสีเหลืองก็จะใช้ฟักทอง เห็นไหม ขนมไทยใกล้ธรรมชาติที่สุด คุณยายคะมีขนมชั้นไหมคะ ปองอยากกิน หลานสาวอีกคนถาม ยายเลื่อนห่อขนมชั้นให้ ขนมชั้นมีชั้นสมชื่อ แต่ละชั้นมีสีต่างกัน เด็กๆลอกขนมทีละชั้นใส่ปากเคี้ยวอย่างเพลิดเพลิน หอมจังเลยค่ะ กลิ่นดอกมะลิใช่ไหมคะ ปองพูด แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำ นี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อน ส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ถ้าปลูกมะลิใช้เองได้ยิ่งดี แต่ถ้าซื้อต้องแน่ใจว่าไม่มียาฆ่าแมลงตกค้างอยู่ ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นๆล่ะคะคุณยาย เขาทำเป็นรูปต่างๆ จิ้มทีเดียวเข้าปากเลย ไม่ต้องลอก ปูนถาม ยายว่า แม่ค้าสมัยใหม่บางคนเอาเร็วเข้าว่า เพราะกว่าจะเทแป้งแต่ละชั้นได้ ต้องรอให้ชั้นเดิมสีหนึ่งเริ่มเย็นก่อน จึงค่อยเทแป้งชั้นใหม่ อีกสีหนึ่งทับลงไป สลับด้วยแป้งอีกชั้นหนึ่งที่ไม่ผสมสี การทำขนมไทย สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยที่มีความละเอียดอ่อน นุ่มนวล ฝึกให้คนทำใจเย็น อดทน ช่างสังเกตและมีศิลปะ ปอเอาใจยายด้วยการส่งน้ำให้ดื่ม พลางถามว่า คุณยายครับ การที่เขาทำขนมเป็นชั้นๆอย่างนี้ มีความหมายหรือเปล่าครับ ยายจิบน้ำก่อนตอบว่า ขนมไทยส่วนใหญ่มีความหมายทั้งนั้น ขนมชั้นมักทำในงานฉลองยศ เพราะหมายถึงชั้น ลำดับยศ ขนมถ้วยฟู หมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟู ส่วนขนมตระกูลทอง เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองเอก ทองพลุ ทองม้วน บางคนเชื่อว่าถ้าได้กินขนมพวกนี้ จะมีเงินทองใช้ หรืออย่างขนมเม็ดขนุน มีความหมายไปในทางเกื้อหนุนว่า มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของชื่อที่ให้ความหมายดีงาม จริงๆแล้วเราต้องขยันทำงาน และทำความดี จึงจะได้รับผลดีตอบแทนใช่ไหมจ๊ะ ตอนท้ายยายถามแบบไม่ต้องการคำตอบ มือเล็กๆช่วยกันแกะขนมห่อต่อไป คราวนี้เป็นขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทอง ห่ออีกแบบหนึ่งและใบตองไม่ใช่สีเขียวสด ของโปรดทั้งนั้นเลย เด็กๆร้องขึ้นพร้อมกัน แล้วต่างก็หยิบขนมที่ตนเองชอบไปคนละห่อสองห่อ คุณยายครับ เป้งรีบกลืนขนมกล้วยแล้วถามว่า จะมีคนชาติไหนเหมือนคนไทยไหมครับ ที่เอาพืชผัก ผลไม้มาทำเป็นขนม ดัดแปลงจนไม่รู้ว่าทำมาจากอะไร ของชาติไหนใครจะทำยังไง ยายก็ไม่รู้หรอก แต่รู้ว่าคนไทยเราเก่ง ทำขนมได้แปลกๆ ขนมไทยส่วนใหญ่ทำมาจากแป้ง น้ำตาล กะทิ จะต้องให้มีรสละมุนหวานมัน หมายถึงไม่หวานจัดเกินไป ต้องใส่กะทิคู่น้ำตาล เพราะความมันจากกะทิจะช่วยลดความหวานของน้ำตาลลง ปองหยิบห่อขนมขึ้นมาดูอย่างตั้งใจ จริงอย่างคุณยายว่า ปูนเสริม ขนมไทยต้องหวานกำลังดี ถ้าหวานเกินไป ปูนว่าเขาทำขนมไม่เป็นแน่ คุณยายขา ทำไมสีของใบตองที่ห่อขนมกล้วย ขนมตาล กับขนมเปียกปูนไม่เหมือนกันคะ ห่อนี้เหมือนถูกนึ่ง แต่ห่อนั้นสีเขียวสด ปองหยิบห่อขนมขึ้นมาดูอย่างตั้งใจ ปองนี่ช่างสังเกตดีจัง ยายชม ขนมกล้วย ขนมตาล รวมทั้งขนมเผือก ขนมฟักทองนี่เขาห่อใบตองแล้วนึ่ง ส่วนขนมเปียกปูนเขากวนแล้วตัดเป็นชิ้นก่อนจึงนำมาห่อ สีใบตองก็เลยไม่เหมือนกัน รู้ไหมว่าขนมไทยแบ่งตามวิธีการทำได้ตั้งหลายอย่าง คือ กวน เชื่อมสด เชื่อมแห้ง นึ่ง ผิง เผา จี่ ปิ้ง และย่าง แล้วยังมีขนมน้ำ และขนมใส่น้ำแข็งอีกด้วย หลานถามยายตอบ ซักถามกันไปหัวเราะกันมา กินขนมหมดถาดโดยไม่รู้ตัว อ้าว จะไปไหนก็ไป ยายจะทำงานต่อ ยายเลื่อนกล้วยซึ่งยังห่ามอยู่มาไว้ตรงหน้า หยิบมีดเตรียมปอกกล้วยต่อ กล้วยนี่ คุณยายจะทำอะไรคะ ปองอยากรู้จังค่ะ ยายก็จะทำให้พวกเรากินนั่นแหละ กล้วยในสวนของเราเอง ว่าจะทำขนมน้ำและขนมเชื่อมให้กิน อะไรครับคุณยาย เป้งไม่เข้าใจ แต่ปูนหัวไวกว่าเพื่อน อ๋อ รู้แล้วค่ะ ขนมน้ำก็กล้วยบวชชี ขนมเชื่อมก็กล้วยเชื่อม แล้วถ้าเติมน้ำแข็งลงไปก็เป็นขนมใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะ ยายชูนิ้วโป้งให้เป็นการชมว่าหลานเก่ง งั้นพวกเราอยู่ช่วยคุณยายดีกว่า หลานๆตัดสินใจ แล้วพากันไปล้างมือ หยิบกะละมังและมีด เตรียมตัวช่วยเต็มที่ คุณยายช่วยเล่าเรื่องขนมไทยๆ ที่พวกเรายังไม่รู้จักให้ฟังอีกนะคะ ได้จ้ะ แล้วยายจะเล่าให้ฟังถึง ขนมดาราทอง ขนมต้มขาว ขนมต้มแดง ข้าวเหนียวเปียก ขนมบ้าบิ่น ขนมลืมกลืน ขนมเทียนแก้ว ขนมหน้านวล ขนมเรไร ขนมหม้อแกง ขนมกลีบลำดวน ขนมสอดไส้ และขนมอื่นๆอีกมากมายก่ายกองจ้ะ ขณะที่ฟังยายจารไนชื่อขนมแต่ละชนิด หลานทุกคนคิดตรงกัน ว่าขนมไทยไร้เทียมทานจริงๆ อ่านเสริม ขนมแม่เอ๋ย ขนมแม่เอ๋ย เชิญมาทางนี้ ขนมอร่อยดี อยู่ทางนี้จ้า ขอเชิญพ่อแม่ทั้งหลาย คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า คุณลุงพี่ป้าน้าอา เชิญเร่เข้ามาเลือกซื้อขนม ขนมไทยนั้นมีหลายอย่าง เรียกชื่อต่างๆ มาสิมาชม หม้อแกง ขนมชั้น ลูกชุบ อีกขนมกรอบกรุบ ครองแครงมีถม ปลากริมไข่เต่าบัวลอย กลีบลำดวนแสนอร่อย หวานหอมชวนดม สังขยากาละแมกระยาสารท อร่อยเฉียบขาดถั่วเขียวลูกบัวต้ม ทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุน ฝอยทองรสละมุนกลิ่นกรุ่นรื่นรม ขนมเทียนบ้าบิ่นสัมปันนี ขนมแป้งจี่ลืมกลืนเพลินอม กล้วยบวชชีเปียกปูนทับทิมกรอบ ซ่าริมของชอบวุ้นสีสวยสม จ่ามงกุฎโสมนัสถ้วยฟู ถั่วดำสาคูลอยแก้วไม่จม ตะโก้เรไรดูซิ ลอดช่องน้ำกะทิถั่วกวนทรงกลม เสน่ห์จันทร์หยกมณีแสนสวย ข้าวต้มมัดใส่กล้วยของแม่ค้าตาคม ชิมแล้วอร่อยถูกใจ เชิญมาอุดหนุนใหม่ ขนมไทยน่านิยม ขนมแม่เอ๋ย ขนมมาแล้วจ้า